สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Undecember นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ Action Style เดียโบ นะครับที่ณตอนนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะบอกเลยว่ากราฟิกอลังการงานสร้างจริงๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันครับ ทีนี้มาแล้วท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะมีทั้งเวอร์ชัน PC แล้วก็เวอร์ชันมือถือด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับอาวุธหลักๆจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันเนาะก็จะเป็นอาวุธโจมตีระยะไกล 2 ชนิด แล้วก็ในส่วนของตัวโจมตีระยะใกล้ก็คืออันนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาดูกันก่อนนี่ครับ อันนี้จะเป็นโจมตีระยะใกล้เนาะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่ฟันแบบนี้แล้วก็จะมีพวก skill ต่างๆให้ใช้งานเนาะจุดเด่นของเกมนี้คืออะไรนะครับในการต่อ combo นะครับหมายถึงว่าเวลาที่เราเซตในส่วนของตัว skill ต่างๆในการลิงก์นู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวไปแนะนำระบบอีกทีนึงนั่นเองท่านผู้ชมครับ เนี่ยบอกเลยว่ากราฟิกอลังการงานสร้างมากๆเลยแล้วก็ตัวเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่ครับดู นี่ครับโอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆครับผม ภาพบอกเลยว่าสุดจัดเนาะใครที่ต้องการเล่นเกมสไตล์เดียโบผมว่าเกมนี้จริงๆเหมือนเดียโบมากกว่าเดียโบ Immortal อีก <laughs> ในความรู้สึกนะ นี่ครับผม โอเคเดินครับเดี๋ยวเราจะไปดูอาชีพถัดไปเลยนะครับมันจะมีทั้งหมด3สายด้วยกันเนาะ นี่ครับ นี่แต่มันไม่ได้ fix นะว่า เราไม่สามารถเล่นสายอื่นได้นะครับเราสามารถเอาชุดของสายอื่นๆมาใส่ได้นะครับอาวุธสายอื่นอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสายก่อน เดี๋ยวยังมีคนอยู่ใช่ไหม ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับธนูเนาะ ธนูหรือว่า archer นั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะมีพวกธนูน้ำแข็งธนูพิษแบบนี้นะครับผมแล้วก็พวก แบบนี้นี่ มีการแดดแบบนี้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นการยิงแบบ สายฟ้าแบบนี้ นี่สามารถติดตั้งได้ค่อนข้างอิสระเลย ไปแบบ easy ครับนี่ครับนี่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  น้ำแข็งใส่ไปโอ้โหโหดไหม อันนี้เลเวล100ไงให้ดูกันก่อนท่านผู้ชมครับช่วงต้นนะครับเราจะได้เลือกเลยว่าเราจะเล่นสายไหนอะไรยังไงดีท่านผู้ชมครับก็จะมี skill หลักๆที่เขามีให้ดูเนาะ นี่ครับ นี่นี่ยิงพิษใส่ไปเลยยิงพิษใส่ไปเลย อันนี้มันไม่ติด cooldown นะมันเป็นช่วงเขาเรียกอะไรช่วงลอง skill ท่านผู้ชมครับช่วงลอง skill มันจะไม่ค่อยติดอะไร นี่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  แช่ไปเรียบร้อยครับ เข้าในบ้านกัน นะเราเปลี่ยนอาชีพสุดท้ายนะครับหรือว่าอาวุธชิ้นสุดท้ายเนาะหลักๆนะแบ่งเป็น3ชนิดนะครับจริงๆอาวุธในเกมก็จะมีให้เลือกหลากหลายอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายเวทเนาะ ดูครับ พลังโจมตีครับผมโอ้โหอลังการงานสร้างนะ เวทพิษครับ เวทพิษ นี่สายฟ้าครับ เวทไฟ นี่ดูดิอลังการไหมอลังการเวอร์ๆครับยิงพิษใส่ยิงพิษใส่ สายฟ้าแบบนี้โอ้โห อลังการแบบจัดๆเลยท่านผู้ชม ฟึบฟึบฟึบ จริงๆเกมนี้มี skill เรียกในส่วนของการ summon ตัวละครด้วยนะเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะครับในส่วนของการ summon ต่างๆอะไรแบบนี้ ฟึบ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  นี่ครับเรียบร้อยเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร3อาวุธหลักที่เขาจะให้เราเล่นนั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้เราก็วิ่งมาตัวนี้เดี๋ยวทีนี้เราตัดฉากไปตอนที่ทำการสร้างตัวละครแล้วกันนะครับมาสร้างตัวละครกันครับทีนี้ก็จะมีตัวละครผู้ชายแล้วก็ตัวละครผู้หญิงให้เราสร้างเลยท่านผู้ชมครับอย่างเช่นผมเลือกตัวละครผู้หญิงเนาะก็จะมีใบหน้าสำเร็จรูปนะครับที่เป็น preset สีผิวต่างๆครับตัวนี้เราสามารถเลือกได้เลยเนาะแล้วก็มีทรงผมนิดหน่อยนะครับสีทรงผม แล้วก็ทำการตั้งชื่อแล้วก็สร้างได้เลยนะเดี๋ยวทีนี้เราพาไปดูบรรยากาศในเกมกันครับว่ามีระบบอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับผมทีนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับวิธีการเล่นของเกมนี้เนาะจะมี quest อยู่บริเวณด้านขวามือท่านผู้ชมครับเราสามารถเล่นตาม quest ต่างๆได้เลยนะครับ quest ของเกมนี้ก็จะมีในส่วนของตัว quest เนื้อเรื่องนะครับ quest ภารกิจในส่วนของการคุย NPC ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้เล่นตามเนื้อเรื่องเนาะ act ที่1 act ที่2 act ที่3อะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นบทที่1นะครับอยู่เมืองทะเลทรายเนาะอันนี้บทที่2นะครับเราย้ายมาอีกเมืองหนึ่งแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็เกมนี้จะเจอผู้เล่นอื่นๆออนไลน์อยู่ตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมครับ นี่ผู้เล่นอื่นๆนะครับเราสามารถดูข้อมูลเขาได้นะครับเพิ่มเพื่อนแล้วก็ชวนเข้าปาร์ตี้ได้นะครับคือเกมนี้สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ด้วยท่านผู้ชมครับเนี่ยดูข้อมูลตัวละครนะครับว่าตอนนี้เขาใส่อะไรอยู่บ้างนะครับเขาใช้ rune เซตไหนนะครับ rune อันเนี้ยจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากของเกมนี้ท่านผู้ชมครับมันก็จะเป็นเซตต่างๆนั่นเองเนาะประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้เรามาดูระบบที่น่าสนใจกันบ้างเนาะมันจะมีพวก NPC ต่างๆนะครับอย่างเช่นคนขายของตรงนี้นะครับเรากดตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นร้านขาย potion ทั่วไปนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวช่างตีเหล็กนะช่างตีเหล็กมีอะไรบ้างนะครับมีการย่อยเนาะเราเอาของที่เราไม่จำเป็นนะครับเอามาย่อย เราก็จะได้พวกเศษวัสดุต่างๆมานะเรากดย่อยได้เลยแบบนี้ท่านผู้ชมไปแบบรวดเร็วเลยนะต่อมานะครับเราก็มาที่ Enchant นั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เอาอุปกรณ์ลงไปเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็เลือกนะเราจะใช้วัตถุดิบตรงไหน แล้วก็ทำการกด Enchant แบบนี้ท่านผู้ชมครับก็จะทำการมีการเลื่อนโค้งเลื่อนขั้นตีบวกอยู่นะครับขึ้นอยู่กับวัสดุ ที่เราเลือกนั่นเองท่านผู้ชมครับ เนี่ยมันจะมีพวก status เปลี่ยนด้วยเห็นปะ อะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็ลองอ่านกันดูท่านผู้ชมครับตัวเกมมันเป็นภาษาไทยแล้วเนาะผมไปแบบเร็วๆแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับร้านค้าอุปกรณ์นั่นเองเนาะก็ขายพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับใครจะเล่นเนาะก็มีเยอะนะครับมีทั้งมีดสั้นดาบนะครับขวานนู่นนี่นั่นนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีพวกคาถาธนูต่างๆอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูระบบ rune ที่เป็นไฮไลท์ของเกมนี้กันเนาะให้เปิดขีด3ขีดด้านขวาบนนะครับแล้วก็มาที่ skill นะครับ แล้วก็เลือก rune นะครับ rune พวกนี้มันจะเป็น rune ที่เราสามารถ ผูกหรือว่าติดกันได้นะเอายังไงอธิบายยังไงเดียก็อย่างเช่น rune ตัวนี้ท่านผู้ชมครับนี่ rune ตัวนี้เห็นว่ามันจะมีสีเขียวสีฟ้าอยู่นะครับสีเขียวสีฟ้าคืออะไรนะครับก็เอาในส่วนของพวกหินที่เป็นหิน rune พวกนี้เอามาต่อนะแต่จริงๆเราต้องอ่านค่าความสามารถด้วยนะครับ และอันไหนที่ใช้ได้นะครับเอาแบบง่ายๆขี้เกียจอ่านเนี่ยเวลาที่เรากดที่หิน rune สีฟ้าแบบนี้มันจะสามารถเอามาต่อกันได้ แบบนี้คือต่อกันได้ เนี่ยแบบนี้คือต่อกันได้ท่านผู้ชมครับ rune ตัวนี้เวลาลิงก์กันแล้วนะครับก็จะมีความเร็วการโจมตีของสมุนนะครับคืออันนี้จะเป็น skill summon นั่นเองเนาะ เนี่ยมันสามารถลิงก์กันได้อะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ นะ แต่มันลิงก์ทับกันไม่ได้เห็นปะมันลิงก์ทับกันไม่ได้ อันไหนที่มันลิงก์ไม่ได้มันก็จะไม่สามารถกดลิงก์ได้เนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับอันนี้จะเป็น skill ในการลิงก์เพิ่มเติมอย่างเช่นเรา summon มาแล้วนะครับตัวนี้จะให้ทำไงต่อนะครับเอา skill อีก skill หนึ่งมาวางตรงนี้ท่านผู้ชมครับต้องเป็น skill ที่สามารถลิงก์กันได้นะแบบนี้ยังลิงก์ไม่ได้นะถึงจะเป็นสีเดียวกันนะครับต้องอ่านด้วยนะว่าเขาไม่ให้เอา skill อะไรมาลิงก์นั่นเองท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นการลิงก์แบบง่ายๆเนาะเดี๋ยวเอาอันอื่นอีกอย่างเช่นอันนี้ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยมันก็ลิงก์กันได้เลย เห็นไหมครับ หรือจะเป็นมันไม่ค่อยมีสีอื่นนะของผม <laughs> มีแต่สีเขียวสีเขียวนี่รู้สึก จะไม่ค่อยมีลิงก์เท่าไหร่ก็มีเนี่ยลิงก์นี้นะครับเนี่ยที่สามารถลิงก์กันได้เนาะอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับในการเซตเนาะตรงนี้มันประยุกต์กันได้แบบอิสระอยู่แล้วเนาะแล้วลิงก์หรือว่าลง skill ตรงนี้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมมาเซตหน้าถัดไปด้วยนะครับเอา skill มาลงเนาะ ถ้าเป็นช่องนี้จะเป็นเวลาเรากดโจมตีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น skill ในการใช้ในการเรียกอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ผมชอบ summon ทีนี้ท่านผู้ชมครับให้เรามาที่ตัวร้านค้า rune เนาะอยู่ตรงนี้นะครับหาไม่เจอก็กดตรงนี้นะครับนักแปรธาตุนั่นเองเนาะก็จะมีร้านค้านะครับตัวนี้ที่ขายพวก
Hoping to grow stronger?
skill ต่างๆท่านผู้ชมครับ skill นักดาบ skill ธนู skill พวกนักเวทนะครับแล้วก็หิน rune ต่างๆนะครับ ถัดมาก็จะมีการพัฒนา rune นะครับตัวนี้ก็เป็นการ up level เนาะ เอา rune ลงไปนะครับแล้วก็ทำการอัพปกติเลย เนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นการเขาเรียกอะไรการสุ่มช่อง rune จำนวนช่องนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวผมเลือกสักอันนึงอย่างเช่นผมเลือก อันนี้แล้วกัน อันแรกก็เป็นการสุ่มในส่วนของตัวช่องที่ถูกเชื่อมต่อเนาะ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นการสุ่มอีกนะครับผมการเปลี่ยนตำแหน่งเนาะอย่างเช่นสีฟ้าอยู่บนใช่ไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆเนาะส่วนอีกอันนึงนะครับอันนี้จะเป็นการสุ่มสีเนาะ เราอยากได้สีอื่นๆนะครับมันก็จะเป็นการสุ่มในส่วนของสีตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้เป็นสีฟ้าเนาะสุ่มไปก็จะเป็นสีอื่นๆนู่นนี่นั่นเนาะคือพวกนี้เราต้องทำมาให้เสร็จด้วยนะครับเอามาใช้ในการเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นนะครับจริงๆมันสามารถล็อกได้ด้วยนะ มันจะมีเดี๋ยวผมมี item อ่ะไม่มีแล้วนะครับมันจะมีตั้งค่าตัวเนี้ยเพื่อทำการล็อกนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ คร่าวๆของตัวเกมเนาะนอกจากนี้ก็จะมีตัวสัตว์เลี้ยงด้วยท่านผู้ชมครับสัตว์เลี้ยงนี่ เอาไว้เก็บของเนาะ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ ข้อเสียของเกมนี้เลยก็จะเป็นกระเป๋านะครับ เวลาที่เราเล่นไปไกลของมันเยอะนะครับ ช่องมันน้อยเนาะ น่าจะต้องเติมช่องกระเป๋านะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ Zodiac หรือว่าการอัพ status เพิ่มเติมนะ ตรงนี้นะครับผมคืออะไร ก็จะมีแบ่งเป็นสายเนาะ อันนี้จะเป็นสายเอานะครับ เล่นสายไหนก็ลองอัพกันดูนะครับ อัพแล้วยกในส่วนของตัวแต้มไว้ก็ได้เนาะ เวลาที่เราได้ไอชุดใหม่ๆมา เราอยากจะใส่ชุดสายเวท ชุดว่องไวนู่นนี่นั่นใส่ได้หมดเลยนะครับ จะรวมอยู่ตรงนี้แหละ เนาะ แล้วก็อัพดูนะครับ อันนี้ก็จริงๆก็จะเป็นของสายเวทเนาะ นี่จะเป็นพวกโจมตีระยะประชิดแม่นยำก็เป็นของธนูอะไรแบบนี้ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมประยุกต์เลยเนาะ แล้วก็จะมีพวกสายอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นอัพสายต่างๆเนาะในส่วนของการไล่คาถานู่นนี่นั่น ตรงนี้ลองอ่านดูนะครับ ตัวเกมเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดในส่วนของตรงนี้เพิ่มเติมอีกนั่นเองเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ